สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเซียนบูมมนเตงอีกเช่นเคยครับ ในการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลจากประสบการณ์ตรงมากกว่า 20 ปีนะฮะ ตอนนี้ครับเราได้เห็นหน้าค่าตา 16 ทีมที่เข้าสู่รอบน็อกเอาท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีทีมจากเอเชียมากถึง 3 ทีมเลยทีเดียวก็คือเกาหลี ญี่ปุ่น แล้วก็ออสเตรเลีย ถือว่าเป็นปีทองอีกปีหนึ่งครับของทวีปเอเชียเรานั่นเอง แต่วันนี้ครับทีมจากเอเชียก็จะมีเตะ 1 คู่ด้วยนะเดี๋ยวไปให้กำลังใจกันละกัน คู่แรกครับเวลา 4 ทุ่มตรง ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับผมอันดับ 1 ของกลุ่ม A ฮะจะเจอกับสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นอันดับ 2 ของกลุ่ม B คู่นี้จะถ่ายทอดสดทางช่อง True for You นะครับและคู่ดึกครับตี 2ตรง ทีมชาติอาร์เจนตินาอันดับ 1 ของกลุ่ม C ครับจะเจอกับอันดับ 2 ของกลุ่ม D อย่างทีมชาติออสเตรเลียครับถ่ายทอดสดทางช่อง 3 HD นี่ฮะหนึ่งในตัวแทนจากทวีปเอเชียเราเนี่ยจะเตะกันเวลาตี 2ตรงนะครับยังไงถ้าใครนอนดึกไหวผมแนะนำให้ดูครับรับรองได้ว่ามันแน่นอนนะฮะและสำหรับใครที่เพิ่งหลงเข้ามาครั้งแรกครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดติดตามช่องของเซียนบูมไปด้วยนะครับรวมไปถึง LINE @bomb88 ด้วยนะฮะ QR code ตรงนี้นะครับผมสามารถแอดไปได้เลยถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังวิเคราะห์วิจารณ์พร้อมๆกันเลยครับ คู่แรกเวลา 4 ทุ่มตรงนะครับเนเธอร์แลนด์จะเจอกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาซึ่งทางฝั่งเนเธอร์แลนด์ครับพวกเขาเป็นแชมป์กลุ่ม A นะฮะจากการชนะ 2 เสมอ 1 ยิงได้ 5 เสีย 1 มีอยู่ 7 คะแนนนะครับขณะที่ทางฝั่งสหรัฐอเมริกาครับ3นัดของพวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 นะฮะไม่แพ้ใครเลยทีเดียว 3 นัดมี 5 คะแนนนะครับยิงได้ 2 เสีย 1 ถือว่าเป็นทีมที่เสียประตูน้อยด้วยแต่ถ้าว่าวันนี้ทางฝั่งสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยอาจจะต้องรอเช็คสภาพความฟิตของคริสเตียนพูลิซิชนะครับกองหน้าจากสโมสรเชลซีรวมไปถึงจอร์จซาเจนอีกรายหนึ่งด้วยนะครับผมเจ้าตัวเนี่ยเล่นอยู่กับนอริชซิตี้ขณะที่ทางฝั่งเนเธอร์แลนด์ครับวันนี้ค่อนข้างฟิตนะฮะแต่ว่าจะไม่มีแน่ๆคือกองหลังจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับอย่างเจอร์มี่ฟริมปงที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บโดยวันนี้ครับ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้ง 2 ทีมนะครับเนเธอร์แลนด์ของหลุยส์ฟันกาวจะมาในระบบ 3-4-1-2 ผู้รักษาประตูจะเป็นอันเดรสนอปเพิร์ต3เซนเตอร์ฮาล์ฟครับยังคงเป็นยูเรียนทิมเบอร์เวอร์กิลฟานไดและนาธานอาเก้แผงกลาง 4 ตัวฝั่งขวาจะเป็นเดนเซลดุมฟรีฝั่งซ้ายเป็นดัลลี่บลินตรงกลางจะเป็นแฟรงกี้เดจองครับจับคู่กับสตีเฟนเบอร์กุยและกองกลางตัวรุกครับวันนี้คาดว่าจะปรับมาใช้เป็นดาวี่คลาสเซนส์นะครับโดยจะดันโคดี้กักโปขึ้นไปยืนหน้าคู่กับเมมฟิสเดปายขณะที่ทางฝั่งสหรัฐอเมริกาครับของกุนซือเกรกเบฮาเทอร์จะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูยังคงเป็นแมตต์เทอร์เนอร์เซนเตอร์ฮาล์ฟครับคู่เดิมเลยครับทีมเรียมจับคู่กับคาเมรอนคาร์เตอร์วิกเกอร์แบ็คขวาเป็นเซอร์กิโนเดสนะฮะแบ็คซ้ายเป็นอันโทนีโรบินสันแผงกลาง 3 ตัวจะเป็นยูนุสมูซาไทเลอร์อดัมและเวสตันแมคคินนีย์ส่วน 3 ประสานเกมรุกนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดทั้งจอร์จซาเจนและคริสเตียนพูลิซิชน่าจะลงสนามได้ฮะลงเล่นร่วมกับทิโมธีเวอาร์นะครับผมกองหน้า จากสโมสรลิวในศึกลีกเอิงฝรั่งเศส โดยทางฝั่งเนเธอร์แลนด์เนี่ยถือว่ามีผลงานในรอบแรกที่ยอดเยี่ยมนะครับ พวกเขาเก็บได้7คะแนนจากการลงสนาม 3 นัดนะฮะ และทางด้านของโคดี้กักโปเนี่ยเป็นนักเตะของฮอลแลนด์คนที่ 4 นะครับผม ต่อจากโยฮันนิสเกน เดนิสเบิร์กแคมป์และเวสลีย์ชไนเดอร์ที่สามารถทำประตูได้ 3 นัดติดต่อกันในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายอีกด้วยนะครับ น่าสนใจนะครับว่าทีมกังหันสีส้มซึ่งเป็นยักษ์หลับเนี่ยตอนนี้พวกเขาพร้อมที่จะกลับมาพังงาดอีกครั้งหนึ่งหรือไม่ ซึ่งอันดับแรกเลยเนี่ยต้องผ่านสหรัฐอเมริกาในวันนี้ไปให้ได้ก่อนนะครับ ครั้งหลังสุดที่ฮอลแลนด์เนี่ยเล่นกับสหรัฐอเมริกานะครับผมเป็นการอุ่นเครื่องด้วยนะฮะเมื่อประมาณ 6-7 ปีที่แล้วนะครับ ครั้งนั้นเนี่ยเป็นอเมริกาที่เอาชนะไปได้ด้วยนะ 4-3 แต่ตอนนั้นก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่าสภาพทีมของฮอลแลนด์เนี่ยเป็นช่วงที่ไม่โอเคเอาซะเลยนะครับ นอกนั้นในการเจอกันอีก 4 ครั้งที่เหลือฮอลแลนด์ชนะอเมริกาได้ทุกนัดเลยครับผม ซึ่งครั้งนี้ฮอลแลนด์ก็กลับมาพร้อมกับสภาพทีมที่ยอดเยี่ยมนะครับ นักเตะหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ดังอะไรมากนะครับผม แต่ว่ามีผลงานการเล่นที่ดีนะฮะ มีระบบการเล่นที่ดี แล้วก็จุดเด่นอีกจุดหนึ่งของชุดนี้ก็คือเกมรับที่ค่อนข้างจะเสียประตูยากครับ เพราะว่านำโดยเฟอร์กิลฟันไดนะฮะยืนค้ำเอาไว้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าแข็งแกร่งจริงๆ 5 นัดหลังสุดในการเล่นบอลทุกรายการของฮอลแลนด์นะครับ พวกเขาเสียประตูเป็นแค่ลูกเดียวเท่านั้น คือนัดที่เสมอกับเอกวาดอร์1-1 ในรอบแรกนั่นเองนะฮะ ขณะที่สหรัฐอเมริกาครับ พวกเขาเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ หลังจากที่ครั้งหลังสุดครับ พวกเขาเคยผ่านเข้ามาเล่นถึงรอบนี้ไปแล้วนะฮะ เมื่อปี 2014 นะครับ World Cup ที่จัดที่ประเทศบราซิล ครั้งนั้นเนี่ยเข้าเป็นอันดับ 2 นะฮะ แล้วก็จอดแค่รอบ 16 ทีมนี่แหละครับ จากการพ่ายแพ้เบลเยียมไปแบบฉิวเฉียด 1-2 แถมแพ้ในช่วงต่อเวลาด้วยนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมฮะที่มองข้ามไม่ได้เลย ซึ่งครั้งนี้เองสหรัฐอเมริกาเนี่ยมาพร้อมกับตัวผู้เล่นที่มีคุณภาพมากมายจริงๆนะครับ หลายๆตัวครับเราคุ้นหูคุ้นตาอย่างดีในลีกใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนพูลิซิชที่เล่นให้กับเชลซีนะฮะ มีทิโมธีเวอาร์ครับผมที่เล่นได้ดีมากอยู่กับสโมสรลิวนะฮะดาวรุ่งวัย 22 ปีรายนี้ นี่ยังไม่รวมถึงจอมทัพจากยูเวนตุสอย่างเวสตันแมคคินนี่ครับผมในวัย 24 ปี และซากิโนเดสนะครับผมแบ็กจอมบุกจากเอซีมิลานอีกตัวหนึ่งในวัย 22 ปี สังเกตได้เลยครับว่าแกนหลักของสหรัฐอเมริกาชุดนี้เป็นนักเตะอายุน้อยมากๆนะครับ ซึ่งค่าเฉลี่ยอายุของนักเตะทีมชาติสหรัฐอเมริกาในครั้งนี้เนี่ยถือว่าน้อยที่สุดในฟุตบอลโลกเลยครับ นั่นคืออยู่ที่ประมาณ 24.9 ปีเท่านั้นเอง ยังไม่ถึง 25 ปีด้วยซ้ำไปนะครับ ครั้งนี้นี่เป็นทีมพลังหนุ่มโดยแท้จริงเลย เรื่องสภาพความฟิตนี่ผมให้ผ่านแน่นอนนะครับ ผมมั่นใจว่าพวกเขาสามารถที่จะ บทสู้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ได้อย่างสูสี 100% แน่นอนครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะเป็นรองนั่นคือเรื่องของประสบการณ์นั่นแหละนักเตะทั้งหมดของเขานะครับรวมตัวสำรองด้วยใน26 คนมีถึง 23 คนครับที่เพิ่งมีโอกาสเล่นฟุตบอลโลกครั้งนี้เป็นครั้งแรกซึ่งเมื่อปี 2014 ครับที่พวกเขาสามารถผ่านเข้ามาถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายได้ก็เช่นกันนะครับใช้ตัวผู้เล่นประสบการณ์น้อยเพิ่งเล่นฟุตบอลโลกครั้งแรกเป็นแกนหลักเช่นกันอัตราต่อรองครับเปิดมาที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยต่อสหรัฐอเมริกาที่ครึ่งลูกนะครับถือว่าเป็นเรทที่วัดใจสุดๆเลยซึ่งถ้าเกิดถามผมณจุดนี้นะครับผมชอบทั้งสองฝั่งครับเนเธอร์แลนด์ก็มีเกมที่ดีครับแล้วก็มีตัวผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆในปีนี้ขณะที่สหรัฐอเมริกาเองเนี่ยนักเตะพลังหนุ่มของพวกเขาสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับมีการไล่บอลแบบถึงตลอดฮะวิ่งได้ตลอด 90 นาทีเต็มแถมยังมีการจ่ายบอลที่แม่นยำครับไม่ค่อยเสียง่ายฮะชุดนี้อยู่ที่ว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยจะสามารถเจาะทางฝั่งสหรัฐอเมริกาได้หรือเปล่าเท่านั้นเองครับและถ้าเจาะได้จะเจาะได้ภายใน 90 นาทีหรือเปล่าซึ่งถ้าถามผมนะครับณวินาทีนี้ผมขอเลือกประสบการณ์ของเนเธอร์แลนด์ไว้ก่อนดีกว่านะครับผมมองว่าพวกเขาคงชนะอเมริกาได้ด้วยความยากเย็นแสนเข็ญครับแต่น่าจะจบภายใน 90 นาทีฮะที่เฉือนชนะไปได้และสกอร์ที่ผมคาดการณ์เลยคือ1-0 สกอร์เดียวจริงๆครับคงไม่น่าจะยิงขาดเกินกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยบินแรกผมให้อยู่ต่อเนเธอร์แลนด์นะครับราคาครึ่งลูกนะฮะต้องทำใจและวัดใจนิดนึงนะครับใจเย็นๆแล้วก็อีกบินนึงครับในเรื่องของสกอร์สูงต่ำเปิดมาที่2ลูกครึ่งนะฮะสถิติที่ผมเห็นเอาไว้นะครับคือ5นัดหลังสุดของสหรัฐอเมริกาพวกเขาไม่สามารถทำประตูคู่แข่งได้เลยนะครับในครึ่งแรกอีกทั้งทั้ง2ทีมเองเนี่ยก็เป็นทีมที่มีเกมรับดีด้วยกันทั้งคู่ครับเชื่อว่าสกอร์น่าจะออกมาต่ำค่อนข้างชัวร์นะฮะอันนี้ผมให้เป็นบินหลักเลยละกันสำหรับสกอร์ต่ำ2ลูกครึ่งนะครับย้ำนะครับเนเธอร์แลนด์กับสหรัฐอเมริกาผมให้2บินบินรองคืออยู่ต่อเนเธอร์แลนด์ราคาครึ่งลูกและบินหลักของผมดอกจัน3ดอกนะครับอยู่สกอร์ต่ำ2ลูกครึ่งครับ และคู่ต่อไปครับเวลาตี 2ตรงแชมป์กลุ่ม C อย่างอาร์เจนตินาจะเจอกับรองแชมป์กลุ่ม D ครับทีมชาติออสเตรเลียโดยสำหรับทางฝั่งอาร์เจนตินาครับหนึ่งในทีมเต็งแชมป์ฟุตบอลโลกครั้งนี้เนี่ยพวกเขาต้องดิ้นรนน่าดูนะครับกว่าจะผ่านเข้ามาเล่นรอบนี้ได้ไม่ได้เป็นแชมป์กลุ่มแบบสบายๆนะครับนัดแรกพวกเขาแพ้ซาอุดิอาระเบียมาหลังจากนั้นสามารถเอาชนะได้ทั้งเม็กซิโกและโปแลนด์นะครับโดยเก็บได้6คะแนนจาก3เกมยิงได้5เสีย2ประตูนะครับก็คือเสียแค่นัดเดียวแหละก็คือนัดที่แพ้ต่อซาอุดิอาระเบียมา1-2นะครับขณะที่ทางฝั่งออสเตรเลียฮะพวกเขามี6คะแนนจากการเล่น3นัดนะครับแต่ต้องบอกว่านัดสุดท้ายเนี่ยถือว่าพลิกนรกมากๆจากการเอาชนะเดนมาร์กไปได้นะฮะนั่นทำให้พวกเขาเนี่ยมีคะแนนข้ามหัวตูนิเซียนะฮะขึ้นมาเป็นรองแชมป์กลุ่ม D ได้เป็นผลสำเร็จนะครับแหมตูนิเซียอุตส่าห์ชนะฝรั่งเศสนี่ไม่มีค่าอะไรเลยนะซึ่งสภาพความพร้อมของทีมในวันนี้นะครับทางฝั่งอาร์เจนตินาเองเนี่ยอาจจะต้องรอเช็คสภาพความฟิตของอังเคิลดีมาเรียสักหน่อยนะฮะว่าเจ้าตัวเนี่ยจะฟิตทันลงสนามหรือเปล่าขณะที่ออสเตรเลียครับนัดนี้สมบูรณ์ทุกตำแหน่ง โดยวันนี้ครับ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้ง 2 ทีม ทางฝั่งทีมชาติอาร์เจนตินาของเลโอเนล สกาโลนีจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูจะเป็นเอมิลิโน มาร์ติเนส เซนเตอร์ฮาล์ฟคู่จะเป็นคริสเตียนโรเมโรจับคู่กับนิโคลัสโอตาเมนดีแบ็คขวาเป็นนาโฮเอล โมลินาแบ็คซ้ายเป็นมาโกส อาคุนยาแผงกลาง 3 ตัวครับ เซตเดิมเลยฮะโรดิโก เดอปอล เอนโซ เฟอร์นันเดส และอเล็กซิส แม็กกาลิสเตอร์ ส่วน 3 ประสานเกมรุกครับเลโอเนล เมสซี่ ลาโตโร มาร์ติเนส และจูเลน อาวาเรสนะฮะในที่สุดก็ได้มีโอกาสลงสนามสักทีนะสำหรับจูเลน อาวาเรสนะครับผมซึ่งเจ้าตัวก็เป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้หลายๆคนน่าจะได้เห็นฟอร์มกันไปแล้วนะฮะส่วนฝั่งออสเตรเลียของเกรแฮม อาโนครับวันนี้จะมาในระบบ 4-1-4-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นแมทธิว ไรอันเซนเตอร์ฮาล์ฟครับจะเป็นแฮร์รี่ ซุตตาจับคู่กับคาย รอเลสแบ็คขวาเป็นมิลอส เดเกเนกแบ็คซ้ายเป็นอาซิส เบฮิชส่วนกลางรับครับจะใช้เป็นอารอน มอยแผงกองกลางรุก 4 ตัวครับขวาสุดจะเป็นแมทธิว เลกี้ฝั่งซ้ายเป็นเครก กูดวินตรงกลาง 2 ตัวจะเป็นไรลี่ แม็กกีจับคู่กับแจ็คสัน เออร์วินส่วนหน้าเป้าในวันนี้ก็จะใช้เป็นมิเชล ดุกคนเดิมนะครับมาพูดถึงอาร์เจนตินากันก่อนดีกว่านะครับคือนัดแรกพวกเขาแพ้ซาอุไป 1-2 อย่างที่หลายคนทราบกันดีนะฮะแต่ในที่สุดครับด้วยความสุดยอดของพวกเขาก็สามารถพลิกกลับมาเป็นแชมป์กลุ่มได้เป็นผลสำเร็จนะครับและอาร์เจนตินาเองก็สามารถผ่านเข้ามาสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้เป็นผลสำเร็จนะครับผมจากการเล่นฟุตบอลโลกเนี่ย 14 ครั้ง พวกเขาผ่านเข้ามาถึงรอบนี้ได้เนี่ย 13 ครั้งเลยทีเดียวนะฮะคือตกรอบแบ่งกลุ่มเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองครั้งนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับพวกเขาเจอกับออสเตรเลียที่ถ้าพูดตามหน้าเสือแล้วอาร์เจนตินาดูเหนือกว่าเยอะนะฮะเพราะฟุตบอลโลกปี 2018 ครั้งก่อนพวกเขาผ่านเข้ามารอบนี้แล้วเจอฝรั่งเศสนะครับผมแชมป์เก่าก็เลยแบบนะแพ้ไป4-3นะฮะแล้วก็ตกแค่รอบ 16 ทีมสุดท้ายเท่านั้นเองน่าเสียดายแทนอาร์เจนะฟุตบอลโลกครั้งก่อนที่รัสเซียเนี่ยซึ่งผมดูแล้วอาร์เจนตินายิ่งเล่นยิ่งเก่งนะครับคือนัดแรกที่เล่นกับซาอุดูแล้วเนี่ย drop สุดเลยครับผมหลังจากนั้นมาเองครับผมพอนัดที่ 2 เจอกับเม็กซิโกที่ชนะ 2-0 รูปเกมอาจจะไม่ได้ว่าเป็นต่ออะไรมากครับแต่ว่าด้วยความสุดยอดของเมสซี่ก็ทำให้พวกเขาสามารถคว้าชัยได้จนกระทั่งถึงนัดสุดท้ายครับที่พวกเขาเอาชนะโปแลนด์2-0 นัดนี้นี่โอ้เหมือนจูนเครื่องติดแล้วครับครองบอลมากกว่านะฮะอยู่ที่ 73% ต่อ 27% มีโอกาสยิงประตูทั้งหมดเนี่ย25 ครั้งครับผมขณะที่โปแลนด์เนี่ยมีโอกาสยิงประตูเพียงแค่4ครั้งเท่านั้นแถมไม่ตรงกรอบสักลูกอาร์เจนตินานี่ยิงตรงกรอบถึง13 ลูกนะฮะคือเกินครึ่งเลยครับที่ยิงตรงกรอบคือตาม stat นี่โกของโปแลนด์อย่างเชเซสนี่เนี่ยต้องออกแรงเซฟไปถึง11 ครั้งเลยทีเดียวนะฮะในเกมนี้คือเหมือนกับอาร์เจนตินาเองยิ่งเล่นยิ่งเก่งนะหลายๆทีมครับผมที่ จะเป็นแชมป์โลกได้เนี่ยผมก็เห็นเป็นอย่างเงี้ยกันหลายทีมเหมือนกันสเปนครับครั้งก่อนนู้นนะฮะเมื่อปี 2010 พวกเขาก็แพ้สวิตเซอร์แลนด์ในนัดเปิดสนามเหมือนกันนะครับหลังจากนั้นมาก็ค่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็คว้าแชมป์ไปได้ในที่สุดก็ต้องมาดูกันนะครับว่าอาร์เจนตินาเนี่ยจะทำได้แบบสเปนเมื่อปี 2010 หรือเปล่าขณะที่ทางฝั่งออสเตรเลียเองนะฮะตัวแทนจากทวีปเอเชียต้องขอชื่นชมนะครับนัดแรกพวกเขาแพ้ต่อฝรั่งเศสไปแบบหมดรูปฮะ1-4 แต่หลังจากนั้นอีก2นัดเนี่ยพวกเขาชนะรวดเลยนะฮะต่อตูนิเซียและเดนมาร์กด้วยสกอร์เดียวกันคือ1-0 แต่ต้องยอมรับนะครับว่าชัยชนะของพวกเขาเนี่ยมันไม่ได้ได้มาแบบง่ายๆสบายๆอะไรเลยนะครับนัดที่พวกเขาเฉือนเอาชนะตูนิเซีย 1-0 ในนัดที่2เนี่ย stat นะฮะออกมาตูนิเซียครองบอลมากกว่าอยู่ที่ 58-42% ครับโอกาสจบก็มากกว่าครับอยู่ที่ 13 ครั้งต่อ 8 ครั้งคิดดูแล้วกันครับว่ารูปเกมสู้ไม่ได้ครับแต่ชนะได้ยิ่งนัดสุดท้ายที่เจอกับเดนมาร์กแล้วเฉือนไปได้ 1-0 ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับเดนมาร์กครองบอลมากกว่ามากครับอยู่ที่ 69-31% แถมยิงประตูเนี่ยมากกว่าครับอยู่ที่ 14-8 ครั้งแต่ถึงที่สุดแล้วครับออสเตรเลียก็สามารถฉวยโอกาสแล้วก็คว้าชัยไปได้ในที่สุดนะครับแล้วก็คว้าตั๋วผ่านเข้ามาสู่รอบนี้ได้แต่ดูแล้วเนี่ยอาจจะจอดป้ายแค่รอบนี้นะครับคือถ้าเกิดอาร์เจนตินาเองเนี่ยไม่ช็อตขึ้นมาแบบนัดที่เจอซาอุนะถ้าว่าเขาเก่งขึ้นเรื่อยๆตามที่ผมทำนายนะครับผมเอาเป็นว่าเล่นให้ได้แบบนัดล่าสุดแล้วกันครับที่ชนะโปแลนด์ 2-0 ฮะแค่นั้นก็พอผมว่าพวกเขาสามารถเอาชนะออสเตรเลียได้อย่างแน่นอนนะครับอัตราต่อรองออกมาแพงอยู่เหมือนกันครับผมอาร์เจนตินาต่อถึงลูกครึ่งควบ2เลยทีเดียวยิง2ลูกนี่ยังได้แค่ครึ่งเดียวเองนะแต่เซนส์ผมบอกว่าพวกเขาสามารถทำได้นะครับคือออสเตรเลียเป็นทีมที่เหนียวแน่นก็จริงครับผมแต่ว่าที่ผ่านมาฮะในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยทั้ง3นัดคือการเจอเดนมาร์กและตูนิเซียเนี่ยพวกเขาเจอฟุตบอลที่เล่นเป็นระบบนะฮะแล้วก็เป็นสไตล์แบบตัวใหญ่อาศัยความแข็งแกร่งเข้าว่านะครับซึ่งออสเตรเลียสามารถสู้ได้ครับตรงนี้แต่พอเจอบอลที่มีเทคนิคแพรวๆหน่อยอย่างฝรั่งเศสเห็นไหมฮะก็แพ้ไป1-4 อาร์เจนตินาเนี่ยอยู่ในหมวดนั้นครับพวกเขามีลูกมหัศจรรย์ที่สามารถสร้างสรรค์ได้อยู่เสมอครับนักเตะหลายคนมีความสามารถสูงไม่ใช่เป็นแค่เลโอเนลเมสซี่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมมองว่าออสเตรเลียอาจจะสู้ได้ในช่วงประมาณ 20 นาทีแรกครับแต่หลังจากนั้นแล้วอาร์เจนตินาจะค่อยๆบดเข้าไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็น่าจะสามารถยิงประตูใส่ออสเตรเลียไปได้ในที่สุดยิ่งถ้าเกิดครึ่งแรกสามารถนำได้ก่อนครับโอกาสที่สกอร์จะไหลมีสูงมากจริงๆแต่ต้องทำใจนะครับอาจจะไม่ได้ยิง 3-4-0 นะผมว่ายิงอย่างมากก็คงแค่ 2-0 อะไรแบบเนี้ยเท่านั้นนะฮะคือและเป็นสกอร์ที่ดูแลน่าจะจบลงที่สุดแล้วก็คือ2-0นะครับคือออสเตรเลียเนี่ยผมตีไว้ว่าพวกเขาไม่สามารถทำประตูทางฝั่งอาร์เจนตินาได้ละกันนะฮะขณะที่อาร์เจนเองผมว่าถ้ายิง 2-0 ก็คงเบรกละไม่ได้ยิงอะไรเยอะแยะมากมายครับบอลรอบน็อกเอาท์บอลถ้วยครับผมเก็บตัวไปดีกว่านะฮะคือ 2-0 ปลอดภัยปุ๊บอาจจะเปลี่ยนตัวแล้วก็พักตัวหลักแล้วนะครับดูแล้วน่าจะประมาณนี้นะฮะเพราะฉะนั้นด้วยราคาแบบนี้ก็แนะนำให้อยู่ต่ออาร์เจนตินาราคาลูกครึ่งครบ2ไปก่อนเลยนะครับ และเช่นเคยครับในช่วงท้ายคลิปเรามาสรุปทัศนะของเซนบูมกันนะครับคู่4ทุ่มนี่ผมให้เป็น2บินนะฮะบินหลักเลยครับคือสกอร์ต่ำ2ลูกครึ่งและบินรองลงมาครับก็อยู่ต่อเนเธอร์แลนด์ราคาครึ่งลูกนะครับส่วนคู่ที่2ครับผมกั้นใจให้อยู่ต่ออาร์เจนตินาราคาลูกครึ่งครบ2นะฮะขอให้พวกเขาเก่งขึ้นตามที่ผมคาดการไว้แล้วกันผมมั่นใจว่ายิงทะลุ2ลูกแน่นอนนะครับฝากไว้เท่านี้ครับวันนี้2คู่3บินนะฮะเชียร์กันเบาๆแบบมีสติแล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ความมั่นใจมากกว่านี้อยากพูดคุยกับผมแอดมาได้เลยครับที่ LINE @bomb88 QR Code อยู่บนหน้าจอแล้วครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ